ต้องบอกเนาะว่า ผมไม่ได้ตะบี้ตะบันเชียร์หุ้น TSMC นะ ผมแค่มองว่า fundamental ของเขาเนี่ยดีสุดในบรรดาทุกตัว
อืม
แต่ทุกตัวเนี่ยมันไม่สามารถฝืนสังขารของอุตสาหกรรมได้
ครับ
ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันต้องเกิดแก่เจ็บตาย
อือ ๆ ๆ
ตัว TSMC มันเป็นหุ้นเชิงวัฏจักรอะเมื่อวัฏจักรของอุตสาหกรรมมันเป็นลักษณะของขาลง เดี๋ยวมันก็จะมี leg ของขาลง มันยังตอบไม่ได้ว่าอะไรคือจุดพลิกที่ทำให้ TSMC จะกลายเป็นขาลง หรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมจะเป็นขาลง ในช่วงเวลาที่มีการลงทุนใน
อืม
เอ ไอ เยอะขนาดนี้ หรือว่าความต้องการในแง่ของการใช้ชิปยังเยอะขนาดนี้
ครับ
สมาร์ทโฟนก็ดีขึ้น พี ซี ก็ดีขึ้น
อืม
มันดูเหมือนแบบ เอ ไอ ไม่ยอมหยุดอะแล้วไอ้ตัวที่มันห่วยๆ
อืม
Automotive พี ซี สมาร์ทโฟน จากที่ห่วยๆ มันครบรอบของมันแล้วมันมาซับมาเขาเรียกมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมา คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถจะซื้อได้ ถ้ามองในเชิง valuation ก็ไม่ได้ถูกเท่าเมื่อก่อน มันอยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่า ก็ไม่ถูกไม่แพง อาจจะบอกได้นะว่ามันเป็นหุ้นที่อาจจะเรียกว่ามีปัจจัยพื้นฐานที่ support รอดูการเปลี่ยนแปลงในเชิงของตัวเทคโนโลยีในช่วงของปลายปีหน้า ว่าควอนตัมจะมาแล้วจะสร้างผลดีกับตัว TSMC มากน้อยแค่ไหนครับ
ลงทุนหุ้นนอกผ่านแอป InnovestX โหลดเลย